สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอกันค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4708DT ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด 47 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์เป็นดีเซล 4 สูบ Direct Injection ตัวระบายความร้อนด้วยน้ำ 2,197 ซีซี ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4WD 2 เพลาค่ะ กับสินค้าใหม่ของเราพีชช้างส้มคันงามรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4708DT ค่ะ แรงจัดประหยัดคุ้มด้วยแทรกเตอร์ขนาด 47 แรงสินค้าใหม่คันนี้นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนเมษาปี 54 นะคะ รถจดทะเบียนเมษาปี 54 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ มาพร้อมชุดใบมีดดันดินหน้าตราช้างรุ่น FD 185F นะคะ ตัวนี้ด้านหน้าติดตั้งชุดใบมีดดันดินหน้าจากตราช้างนะคะ และด้านหลังค่ะ คันนี้เราจัดเป็นผานไถนะคะ เป็นผานพวน 6 ไป 24 จากตราช้างไว้ให้สำหรับคันนี้ ด้านหลังนะคะ เป็นผานพวน DH 246F Heavy Plus นะคะ สภาพสวยๆค่ะ สินค้าใหม่ของเราคันนี้นะคะ พร้อมใช้ พร้อมไถ พร้อมดันกันเลยค่ะ ตัวยางนะคะคันนี้ยางหลังเป็นยางเดิมคู่ตัวสภาพสวย ส่วนยางหน้าปิ่นจัดยางใหม่ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4708 คันนี้จดทะเบียนปี 54 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอน ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาและผันไถราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้น 399,000 บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ สินค้าใหม่ตัวนี้ค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4708DT คันนี้นะคะ เดี๋ยวดูชั่วโมงทำงานกันนิดนึงนะ ตัวนี้นะคะชั่วโมงทำงานนะคะ 1,000 กับ 14 ชั่วโมงเท่านั้น รถสวยๆทำงานน้อยนะคะ 1,000 กับ 14 ชั่วโมงค่ะ ระบบเกียร์นะคะ ตัวนี้เกียร์หลัก 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ปรับเปลี่ยนเกียร์นะคะ เดินหน้าถอยหลังอยู่ใต้พวงมาลัยค่ะ ขับขี่ง่ายคล่องตัว ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ตัวเบาะนั่งนะคะ ตัวหลังคานะคะ รถสภาพสวยๆ พร้อมใช้ยางคู่หน้าใหม่ ยางคู่หลังเป็นยางเดิมสภาพสวยนะคะ ช่วงท้ายก็ยังงามๆอยู่นะคันนี้ค่ะนี่ค่ะ PTO พร้อมใช้นะคะเกาะตัวโรตารี่เกาะตัวตัดหญ้าได้เลยนะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4708DT คันนี้นะคะ จดทะเบียนปี 54 เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมค่ะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดินาแล้วก็ผันไถ ราคาเพียง 399,000 บาทเท่านั้นนะคะ 399,000 บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี 400 กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ